เพื่อนๆเอางี้กันเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาให้ละเอียดตีแผ่คำว่า ในแต่ละช่วงเป็นยังไงเนาะเอาช่วงที่เป็นช่วงที่มีเพื่อนติดตามศูนย์ถึง หนึ่งพัน ช่วงนี้เขาเรียกช่วง user เพื่อนๆมีหน้าที่อย่างเดียวคือการทำคลิป คิดคอนเทนต์ ฝึกการมีความเป็นเชี่ยวชาญนะชำนาญการในเรื่องของการทำคลิปสำคัญมากการทำคลิปสดต่างๆนี้ หัวใจสำคัญในการที่จะสร้างธุรกิจในเรื่องของ การมาอยู่ในธุรกิจออนไลน์นะฮะ สำหรับช่วงที่สองเมื่อมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่น ช่วงนี้แหละเพื่อน เพื่อนๆต้อง พยายามฝึกปรือในเรื่องของการออกมาไลฟ์สดเพราะว่าทาง TikTok เขาให้กดปุ่มไลค์ให้เรากดปุ่มไลค์ได้แล้วช่วงนี้เพื่อนสามารถจะมาสร้างธุรกิจเพิ่มโดยการมาสร้างผู้ติดตามเพิ่มขึ้นให้ถึงหลักหมื่นนี่ก็คือเขาเรียกว่าคนสร้างคน เพื่อนต้องออกมาพูดออกมาให้ความรู้ออกมาให้ความรักให้ความเชื่อถือให้กับผู้คนเยอะๆแล้วจะมีผู้ติดตามที่มีจริตเหมือนท่านที่เหมือนท่านเขาเรียกว่ากฎของแรงดึงดูดคือคู่เหมือนดึงดูดคู่เหมือนเมื่อไหร่ คนเหล่านั้นที่เหมือนท่านเขาจะมาหาท่านตอนนั้นแหละฮะนี่คือเราจะได้ผู้ติดตาม ครบที่ หนึ่งหมื่น นะฮะแต่พอมาช่วงที่สามเขาเรียกช่วง คนสร้างธุรกิจละอ้าวทีนี้ทำไงล่ะช่วงนี้จะเป็น หนึ่งหมื่น ถึง ห้าหมื่น ช่วงนี้สำคัญ เป็นช่วงที่เพื่อนสามารถ เมื่อมีผู้ติดตามประมาณนี้นะเพื่อนสามารถที่จะไปทำการต่อยอดธุรกิจได้เลยหรือจะทำในเรื่องของการมีสินค้าเองหรือจะเป็นฟรีแลนเซอร์เองก็ได้แล้วแต่เพื่อนจะเลือกเอาแต่ขอแนะนำนะรุ่นพี่แนะนำว่าเอาสักห้าหมื่นดีกว่าเนาะประมาณนั้นจะไม่ทำให้เพื่อนมี เขาเรียกว่ามั่นใจอ่ะมั่นใจที่จะสร้างธุรกิจโดยที่เอามาต่อยอดและไม่ต้องกังวลว่า เพื่อนๆจะหายไปเพราะว่าคนไม่ชอบในการไม่ชอบการถูกขายสำคัญมากเลยเพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องระมัดระวังในการที่จะเพื่อนจะเอาสินค้ามาวางขายหรือจากการถือสินค้ามาวางเพราะว่าสำคัญเนาะมาช่วงที่สี่ เมื่อมีผู้ติดตามหลัก ห้าหมื่นถึงห้าแสนอันนี้มันสำคัญเป็นช่วงที่ เป็นช่วงที่ธุรกิจสร้างเงินให้ท่านแล้วสำคัญเพราะมันเกี่ยวนอกจากช่วงที่สามเพราะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่เพื่อนสามารถจะเอาธุรกิจสร้างเงินเป็นเม็ดเงินให้เพื่อนได้เลย ไม่ว่าเพื่อนจะเป็นสินค้าไม่เพื่อนมันจะมีอ่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์คือถือแบรนด์ไหนแบรนด์หนึ่งก็ได้นี่สำคัญนะมาช่วงที่ห้าช่วงที่เขาเรียก macro คือมีผู้ติดตาม ห้าแสน ถึง หนึ่งล้านนี่สำคัญ ตรงนี้แหละเพื่อนจะอยู่ในโหมดของการมี passive life ละเพื่อนจะมีแบบว่าเอาเงินมหาศาลนะเพื่อนสามารถนำไปลงทุนอะไรได้ไม่ว่าจะเป็นทองคำหรือหุ้นหรืออสังหาริมทรัพย์ได้แล้วแต่ตอนนี้เพื่อน ไม่ต้องมาออก